ครับสวัสดีครับผมพบกับส่องบ่าวอีสานอีกแล้วเนาะพี่น้อง วันนี้เขาพามาหาอ่า อาหารให้หอยเนาะพี่น้องตัวนี้จะเป็นอาหารหลักของเขาเลยเนาะ ของหอยอ่าเชอรี่สีทองอยู่ บ่อที่เขาเลี้ยงเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นบ่อกระชังน้ำเห็นบ่พี่น้องมีหนึ่งสองสาม สี่บ่อเนาะตอนนี้เนาะ บ่อนั้นเขาเอาขึ้นแล้วเนาะเพราะว่า หอยเขา ใหญ่บ่ทันเนาะพี่น้องคือว่าหอยเขามันขยายพันธุ์บ่ทัน ช่วงนี้เนาะ แล้วก็ ต่อไปอาจจะได้ปล่อยลงบ่อใหญ่เลยเนาะที่เขาปล่อยจอกไว้เนาะพี่น้อง อาจจะได้ลงบ่อใหญ่เลยอันนี้เขามาเอาอาหารในหอยเนาะอาหารหอยคือ จอกกันแล้วเนาะนี่เนาะพี่น้อง <laughs> จอกเนาะพี่น้องที่เขาเอาเอานี่เนาะบริเวณนี้เนาะที่เขาเอาไป กะจอกะ เขาเอามาปล่อยปีที่แล้วเนาะพี่น้องกับผักตบเนาะผักตบเขาเอามาปล่อยหลายเติบแต่ว่ามันก็ ขยายซาแน่เนาะผักตบแต่ว่าจอกนี้เอามากระสอบหนึงเนาะ แต่ว่าขยายเร็วครับเนาะพี่น้องจนหอยกินบ่ทันพุ่นล่ะเพราะว่าหอยเฮากะ อ่าอยู่บ้านมีอยู่สามบ่อ เนาะดอกอยู่นี่มีอยู่สี่บ่อเนาะพี่น้องมัน หอยกินบ่ทันแต่ว่าเฮากะเอาเป็นอาหารหลักเนาะบางคนเอาไป ลองให้หอยกินบางแล้วว่าจอกตัวนี้หอยบ่ค่อยกินเนาะพี่น้องผมบ่เชื่อเนาะพี่น้องเพราะว่า ผมให้ยามใดกะ หมดเนาะพี่น้องบ่เคยเหลือต้องมาเอาเพิ่มเรื่อยๆเนาะแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลา หลายมื้อเลยเนาะในการมันกินมันมันสิกินเป็นอ่าเป็นช่วงเนาะพี่น้องสำหรับอ่า จอกหรือว่าอ่า พวกจอกพวกอย่างเนาะมันหอยหอยมันสิขึ้นกินเป็นช่วงเนาะซึ่งเฮากะมีอ่าหัวอาหารปลาดุกเนาะพี่น้องให้อาทิตย์ละเที่ยหรือถึงสองเที่ยเนาะ ที่เนาะพี่น้องมันเป็นจอกตัวนี้จอกตัวนี้เขาเอิ้นอ่า จอก หูหนูยักษ์เนาะพี่น้องหูหนู หูหนูยักษ์หรือหูหนูนี่เนาะเนาะเอาขึ้นมาแล้ว เห็นป่ะ เนาะมันสิคล้ายๆกับจอกอ่า ลักษณะใบมันสิคล้ายๆกับจอกกุหลาบเนาะพี่น้องแต่ว่าจอกกุหลาบสิเป็นซ้อเป็นช่อช่อใบเนาะพี่น้องตัวอันนี้มันจะเป็นอ่า ลักษณะ ลักษณะจังสีเนาะพี่น้องใบมัน ก็มีกระจอกหูหนูหน่อยผสมน้ำเนาะพี่น้องที่เขามาปล่อยปีที่แล้วเนาะ ปีนี้ก็ เขาเอาไปที่รักนี่แหละพี่น้องกระสอบหนึงกระสอบหนึงก็สิประมาณอ่า ปล่อยไว้ก็สิประมาณจักอ่า ถ้ามันขึ้นกินดีประมาณสามมื้อเหมือนเนาะพี่น้อง สองสามมื้อหมดแล้ว เฮากะ จะเอาไปให้หอยอยู่อ่า บ้านเฮาเนาะพี่น้องส่วนนี้เฮาก็ให้มันอยู่แล้วเนาะเห็นบ่ในกระสัง เฮาก็ให้มันอยู่แล้วให้มันกินเป็นอาหารเป็นหลักอยู่แล้วเนาะตัวนี้เนาะ ซึ่งเป็นการลดต้นต้นทุนได้ ค่อนข้างที่จะดีเลยเนาะพี่น้องค่อนข้างที่จะดีเลย เฮาก็แค่เสริมหัวอาหารปลาดุกไป เพื่อเร่งมันใหญ่ในจักหน่อยสำนั้นล่ะเนาะ <coughs> นะครับผม ครับเดี๋ยวอ่าสิไปบ้านเลยเนาะแล้วก็เอา อ่า จอกหูหนูยักษ์ตัวนี้ไปให้หอยอยู่บ้านเขาเนาะครับติดตามส้มเนาะพี่น้องว่ามันสิกินดีป่ะเนาะ มาฮอด อ่า บ่อที่เขาเลี้ยงแล้วเนาะพี่น้อง เห็นว่านี่ นี่เนาะ เขาให้ไปก็บ่เคยเหลือเนาะพี่น้องพุ่นน่ะไข่ เริ่มไข่แล้วเฮาก็สิ อีกจักมือสองมือเฮาสิเก็บไข่เนาะพี่น้อง เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์เนาะ เฮากันด้วยด่างเขียวเนาะเป็นสองบ่อเนาะพี่น้อง แล้วก็มีบ่อนี่ ที่เฮาเอ่อ ใส่ขุนอยู่เนาะ นี่เนาะ เห็นปะ ก็บ่มีจอกเรือกันเนาะอีกนั่นอีกบ่อนึงเนาะพี่น้อง อันนั้นเป็นบ่อฟักไข่หอยเนาะพี่น้อง ที่เฮาฟักอยู่ เนาะเฮาก็สิให้มันเลยหรอกอะ มื้ออื่นเช้าเฮาสิมาเบิ่งกันเนาะว่า มันสิกินดีบ่เนาะพี่น้องที่เฮาให้ไปเนาะ เทให้ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง เห็นบ่เฮาเทให้เลยปล่อยไว้จังซี่เลยเนาะ แล้วมื้อเช้าสิมาเบิ่งกันเนาะบ่อนี้เฮาก็ให้ น้ำเนาะนี่เนาะ บ่อนั้นเฮาก็ทิ่มไปให้จักหน่อยเนาะพี่น้องเพราะให้หอยหน่อยมันเกาะเนาะมาติดตามส้มเนาะพี่น้องมื้ออื่นเช้า ว่ามันสิกินดีคือจั่งผมว่าบ่เนาะ นี่เนาะ ไข่ก็ ส่งไข่ใหญ่ดีเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็สิได้เก็บมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะพี่น้อง เก็บฝักเนาะ นะครับผมมื้อเช้ามาติดตามกันเนาะครับว่ามันกินดีบ่เพราะว่า บางคนหรือว่าหลายคนเนาะพี่น้องเอาไปให้แล้วว่ามันบ่ค่อยกินเนาะ มาพิสูจน์กันเลยเนาะ ครับนี่ก็เป็นเช้ามื้อใหม่เนาะพี่น้องมาเบิ่งกันเลยว่าหอยกินบ่เนาะ เห็นบ่พี่น้องหอยหอยมันกินเนาะ เนี่ยจากที่เราให้หลายๆมื้อวานเห็นบ่ คุณเห็นบ่หอยมันกินล้มลง อันนี้ขนาดเช้าอยู่ขนาดอ่ายามมื้อเช้ามันก็ยังขึ้นกินเนาะพี่น้อง ปกติหอยมันสิขึ้นกินแต่ ยามมื้อคืนแล้วก็ไข่ก็ มีเพิ่มขึ้นอีกอยู่เนาะ เนาะนำฝั่งทางนี้ก็มี ไข่มีอ่าเพิ่มขึ้นอีกอยู่ ฝั่งทางนี้ก็มีเนาะ เนาะครับ นี่แหละเนาะที่อาหารหลายๆคนว่าให้แล้วมันบ่ค่อยกินเนาะพี่น้อง แต่ว่าผมก็ให้มันก็กินดีอยู่เนาะ เนาะครับ ก็จะประมาณนี้ มาเบิ่งทางนี้ทางนี้เป็นหอยอ่า รุ่นเนาะพี่น้องทางนี้ก็กินอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าอ่าก็ กินบ่ทันได้หลายปานใดเนาะ หอยอาจสิน้อยกว่ากระสังนั้นเนาะพี่น้อง เนาะก็มีหอยกินอยู่ เนาะพี่น้องสรุปว่ากินเนาะพี่น้องจั่งใดมันก็กินเนาะ นี่ล่ะเป็นอาหารหลักของทางอ่า บ่อเลี้ยงของเราเลยเนาะบ่บ่อยากเอิ้นว่าฟาร์มเนาะพี่น้องเพราะว่ามันก็บ่ได้ใหญ่ส่ำฟาร์มเนาะ เป็นทางที่เราเลี้ยงเป็นอาหารหลักเลยเนาะ นี่ล่ะ เป็นจอกเนาะพี่น้องเป็นจอกอ่า หูหนูเนาะพี่น้องหูหนูยักษ์กับอ่า หูหนูน้อยธรรมดาเนาะเราก็ให้ ปกติคันมันมันบ่ขึ้นกินใบมันก็กินรากจนหมดเนาะพี่น้องกิน กินรากเนาะพี่น้องกินราก ครับจั่งใดไปติดตามชมเบิ่งมื้อที่สองเนาะว่ามันสิขึ้นกินได้บ่เนาะครับผมเดี๋ยว ผมสิถ่ายลงให้เบิ่งอีกเนาะ ติดตามชมได้เนาะครับผม นี่แหละเนาะครับผมผ่านไปสองมื้อมันก็สิกินประมาณนี้เนาะครับผม เห็นบ่ใกล้หมดแล้ว แล้วก็ที่เราใส่ตะไคร่เขียวจั่งซี้เนาะพี่น้อง พอเราใส่ตะไคร่เขียวในวงอีกชั้นหนึ่งเนาะมันสิ เกี่ยวกับการล้างบ่อเนาะพี่น้องมันสิล้างได้ง่ายแล้วก็ วงนอกเนาะ เราสามารถเลี้ยงปลาดุกได้เนาะพี่น้อง เนี่ยวงนอกก็สิพุ่นปลาดุกผม เนาะเราสามารถเลี้ยงปลาดุกได้ ให้กินลูกน้ำให้กินหยังจั่งซี้เนาะพี่น้องข้างนอกเนาะ อันนี้ก็อีกลักษณะอีกคือกันเนาะอันนี้ผมก็จะปลาดุกมาปล่อยเนาะคือกันวงนอก อันนี้ก็ลักษณะการกินเห็นบ่พี่น้องใกล้หมดแล้ว หมุนอุยปุยแล้วเห็นเนาะครับผม นี่ผ่านไปประมาณสองมื้อเนาะพี่น้องแล้วก็ ไข่เนาะคันได้เก็บไข่อยู่หลายแล้วไข่ก็ได้ ผมได้เก็บไข่แล้ว เป็นสิบกว่าหั่งแล้วเนาะ นะครับสองมื้อเนาะครับผม ก็สิประมาณนี้เนาะครับ ครับผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง บ่าวอีสานเนาะพี่น้อง หรือผู้ใดที่ อ่าเอาไปประยุกต์ใช้เนาะพี่น้องกับบ่อที่พี่น้องเลี้ยงอยู่เนาะ ก็ได้เนาะพี่น้องสำหรับผมเนาะสิเฮ็ดประมาณนี้เนาะ แล้วอันนี้เราก็สิทำความสะอาดง่ายเราปล่อยน้ำออกเลยเนาะบ่ต้อง ห่วงหอยไหลออกหรือว่าหอยไป อัดรูปล่อยน้ำเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้ แล้วบ่อข้างนอกนี่เราก็สิสามารถปล่อยปลาได้อีกเนาะ ครับคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะผมสวัสดีเนาะครับ